เมื่อวันพระที่ผ่านมา ณ ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า อาราธนาธรรม และสวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรและไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งการมาทำบุญในครั้งนี้ถือเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญู ระลึกถึงความดีของบุพการี ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหาย ผู้มีพระคุณที่ล่วงลับไปแล้ว และยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป นอกจากนี้คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ยังได้ร่วมพิธีปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อย กิโลกรัม โดยทางศูนย์ได้จัดพิธีปล่อยปลาหน้าเขียง ตั้งแต่ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนรวม แปดร้อย กิโลกรัม ซึ่งการปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนั้น ถือว่ามีอานิสงส์เป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นผู้ต่อชีวิต ย่อมได้ชีวิตที่ยืนยาว ปลอดภัย มีความสุข และตราบใดที่ยังไม่สิ้นอายุขัย บุคคลนั้นจะไม่มีกรรมใดๆมามาตัดรอนได้ ซึ่งสัตว์ที่พ้นจากที่คุมขังแล้ว พ้นจากความตาย ย่อมดีใจ ปลาบปลื้มใจฉันใด บุคคลผู้ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ก็ย่อมได้รับความปลาบปลื้มใจฉันนั้น